สวัสดีครับเป็นแฟน Lord of the Rings Online สำหรับคลิปนี้ก็ จะมา พูดถึงเรื่องการทำ deed นะ หรือว่าการทำ ภารกิจแบบ unique เป็นยังไง deed มันจะเป็นภารกิจที่ เราสามารถรับรางวัลได้แค่รอบเดียวนะ มันจะเป็นรางวัลที่แบบเจ๋งมาก มีอะไรบ้างที่เป็นรางวัลจาก deed ก็จะมี virtue นะ หรือว่าเป็น ถ้าแปลเป็นไทยมันแปลว่าคุณธรรม <laughs> คุณธรรมประจำใจ ตรงนี้ก็เหมือนเป็น passive stat ของตัวละครเรา ยิ่ง ตัวละครไหนเราทำ deed ได้เยอะ เราก็จะมี โบนัสประสบการณ์ของ passive ตรงนี้เยอะ เราก็จะไปปรับเปลี่ยนใช้ได้ เช่น เพิ่ม defense เพิ่ม offense อะไรพวกนี้ป้องกัน เพิ่มขึ้น หรือว่าโจมตีแรงขึ้น อะไรต่างๆ เพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นโบนัสของ virtue ยิ่งเลเวลสูง ตัวละครเราเลเวลสูง virtue ก็จะสูงตามไปด้วยนะ เพราะฉะนั้น deed เนี่ยมันจะสำคัญมากในตอน เลเวลเราสูงๆอ่ะ ยิ่งตอน end game เนี่ยจะเห็นโบนัสต่างกันชัดเจน คนที่เก็บ deed มากับคนที่ไม่ได้เก็บ deed นะจะเห็นแบบโบนัสต่างกันชัดเจนเลย อันนี้เป็นความสำคัญของ deed แถมการทำ deed เนี่ย ก็ยังได้ LP หรือว่า LOTRO point เนี่ยเป็นเหรียญที่เอาไว้ซื้อ ของใน Cash Shop ได้ เข้าใจถูกแล้วก็เพราะว่า เกมเนี้ยมันสามารถฟาร์มเหรียญ Cash Shop แล้วก็ไปซื้อของในนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้อง เสียตังค์เลยนะ มันถึงเป็นเกมฟรี 100% ไม่ต้องเติม airtime ไม่มีลบ ID อะไรพวกนี้ ถ้าเราไม่ทำผิดนะ ก็จะไม่โดนอะไรทั้งนั้น ก็นี่แหละเป็น deed นะ deed เป็นภารกิจที่ ยังไงเราต้องเก็บ แต่บางทีมันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ deed มันจะมีอยู่ หลักๆจะมีอยู่ 3 ประเภทมั้งมี Slayer Deed อันนี้ก็จะเป็นการ ฆ่า monster ตามที่ map ต่างๆ มันกำหนดมา หรือว่าดันต่างๆกำหนดมาเลยว่าให้ค่าเท่าไหร่ นะให้ค่าตัวไหนค่าเท่าไหร่เนี่ยจะเป็นค่าที่มันตั้งมาให้ บางตัว monster บางตัวก็ไม่ได้มี deed คือเราฆ่ามันเราไม่ได้ deed อะไรอย่างเงี้ย แต่บางตัวมันกำหนดให้มี deed พอเราฆ่าปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาเป็น deed เนี่ยก็จะเป็น ถือเป็นหนึ่งใน deed นะ Slayer Deed เป็นภารกิจในการล่าค่าหัวนั่นเอง อันที่สองก็จะเป็น Explorer Deed ก็จะเป็นภารกิจแบบ ไปสำรวจสถานที่ซึ่งตรงนี้ก็ ความยากความง่ายก็ แตกต่างกันตาม map เพราะว่าบางสถานที่มันให้เราวิ่งแบบฝ่าเข้าไปในกองทัพอ่ะเพื่อไปสำรวจอะไรเงี้ย บางที่เราต้องแบบ ตายอ่ะต้องเสี่ยงตายเข้าไปหรือว่าต้องยอมตายเพื่อ ไปเจอจุดนั้นแล้วก็ ผ่านอะไรเงี้ยแล้วก็ตาย ก็ต้องแลกกัน อันนี้ก็เป็น Explorer แล้วก็จะมี Quest Deed Quest Deed นี่ค่อนข้างง่ายที่สุดเลยเพราะว่า Quest Deed มันจะเป็นการทำ Quest ปกติ แต่ว่ารางวัลเนี่ยมันจะบอกเช่นสมมุติว่า map A ต้องการทำ quest ให้ได้45 quest อะไรเงี้ย พอเราทำถึง45 quest เราก็จะได้ รางวัลเต็มรูปแบบ ใน Quest Deed นะ ถึงเราทำเป็น46เราก็ไม่ได้โบนัสเพิ่มจากนั้นอะไรเงี้ยมันจะมีกำหนดให้ว่าแบบนี้ทำเท่าไหร่ได้ deed อะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีเราก็สามารถทำเกินได้ ถ้าเกิดบาง map มันต้องการ รางวัลส่วนอื่นเช่นต้องการชื่อเสียง ต้องการความสัมพันธ์ของ NPC อย่างเงี้ยมันจะเป็นชื่อเสียง reputation อันนี้ก็อาจจะทำเกิน quest ไปอีกเช่นสมมติ quest มัน45เราอาจจะต้องทำเรื่อยๆเลย จนได้ reputation เต็มก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็กำหนดอีกแบบหนึ่ง แต่ว่า rep นี่จะไม่ใช่ deed อันนี้เป็นความสำคัญของ deed นะ แล้วก็มี deed อีก ประเภทหนึ่งก็คือ deed ที่มันอยู่ในดันนะ ซึ่งอันนี้ยาก เป็น deed รวม deed แบบว่าต้องผ่านภารกิจในดัน A B C D อย่างเงี้ยแล้วรวมกันเป็น deed ใหญ่ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบ เป็น mega deed อ่ะคือมันเป็นรางวัลที่ใหญ่เลยเช่นสมมติได้ม้าพิเศษ ได้ฉายาพิเศษอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแค่บาง map ที่จะมีแบบนั้นนะแล้วก็จะมีสัตว์ขี่พิเศษอะไรต่างๆอันนี้ก็ยาก ถ้า deed ประเภทนี้ต้องหาทีม ไปลง เพราะว่าบางดันมันจะกำหนดมาเลยว่า มีคนอย่างน้อย4คนอะไรเงี้ยถึงเราเก่งขนาดไหนแล้วก็ไม่สามารถลงคนเดียวได้ เพราะบางทีมันจะมีกลไก เช่นเหยียบประตูนี้ต้องใช้น้ำหนักคน2คนเหยียบ ถึงจะเปิดประตูอีกประตูหนึ่งไงอะไรเงี้ยแล้วอีกประตูหนึ่งก็ต้องมีคน คอยอยู่ด้วยคอยแบบยืนเหยียบกลไกไว้อยู่เงี้ยก็คือต้องมีตามจำนวนอย่างเงี้ยอย่างต่ำ4บ้าง6บ้างอะไรเงี้ยนะ มันเป็นภารกิจที่ต้องใช้จำนวนคนเข้าไปทำพร้อมๆกัน ไม่สามารถทำด้วยตัวคนเดียวได้ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหน อันนี้ก็เป็น deed ประเภทแบบ เป็นแบบ mega deed แหละ ซึ่งเนี้ยความจริงรางวัลใหญ่มันรางวัลมันเยอะ แล้วก็ทำพร้อมกันมันจะได้ทุกคนจะได้รางวัลพร้อมกันไงแล้วก็มันด้วย มันเป็นความท้าทายนี่ก็สนุกดี แต่สำหรับคนที่เล่นโซโล่ธรรมดาธรรมดาก็เราก็อาจจะเก็บแค่ Slayer ไปก่อนเก็บ Quest Deed เก็บ Explorer พวกนี้มันเก็บคนเดียวได้สบายๆไงแต่พอพวก Mega Deed เนี่ยเราต้องหาทีม ถ้าเราสมมุติเราเล่นรอเพื่อนแล้วก็ โซโล่ไปไม่มีอะไรทำแล้วก็ไปเล่นโซโล่พวก Deed ปกติ ส่วน Mega Deed ก็เอาไว้รอเพื่อนแบบ ว่างๆก็ได้แล้วมารวมกัน หรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนเลเวลสูงกว่าก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นความสำคัญนะของ ภารกิจ unique นะหรือเป็นภารกิจที่ ได้รับรางวัลครั้งเดียวของตัวละคร หนึ่งตัวละครจะสามารถทำได้รอบเดียวนะ แต่สำหรับคนที่ต้องการฟาร์ม LP เนี่ย ฟาร์ม cash shop ในเกมเราสามารถ ไปสร้างตัวละครอื่นในเซิร์ฟอื่นก็ได้ แล้วเราก็ทำ deed อย่างเงี้ย มันก็จะได้ LP ด้วยนะ ได้ไอ้ cash shop ตัวนี้มาด้วย ถึงเราลบตัวละครนั้นไปลบทิ้ง แต่ว่า cash shop LP point เนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปนะ เพราะว่ามันเป็น account ถึงเราลบตัวละครหมดเลย ไม่มีตัวละครเลย LP ก็ยังอยู่ เราไปสร้างตัวเซิร์ฟ A แล้วเราฟาร์ม LP มาเซิร์ฟ B แล้วก็มี LP เท่ากับเซิร์ฟ A นั่นแหละ เพราะมันแชร์ LP พร้อมกันทีเดียว ถ้าเราใช้หมดมันก็หมดพร้อมกันหมดนะ มันเป็นการแบบ เป็นcash shop รวมใน Account เราอย่างเงี้ย นี่ก็ เป็น deed ง่ายๆนะสรุปความสำคัญของ deed แล้วก็ เป็นภารกิจที่ต้องทำแหละนะ deed โอเคครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะ พูดเกี่ยวกับเรื่อง deed